เผยเหตุผลทำไม วอลเลย์บอลสาวไทย ถึงครองใจแฟนลูกยางทั่วโลก กลายเป็นขวัญใจแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกไปแล้วตอนนี้สำหรับทีมนักตบสาวทีมชาติไทย ที่เดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 หรือวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 VNL 2023 สัปดาห์แรกที่เมืองอันตาลยาประเทศตุรกีเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งตั้งแต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปใช้ชีวิตในต่างแดนตลอดการแข่งขันทั้ง 4 นัดที่ผ่านมา กองเชียร์เจ้าถิ่นต่างพร้อมใจกันส่งเสียงเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันจำนวนมาก จากเกมที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคืนฟอร์มเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ขาดลอย 3-0 เซต หลังจบการแข่งขันแฟนสิ่งที่ถือเป็นเสน่ห์ของสาวไทยที่แตกต่างจากทีมอื่น ที่เห็นได้ชัดก็คือมิตรภาพของผู้เล่นทั้งสองทีม รวมทั้งความมาน่ารักเป็นกันเองของทีมนักตบสาวไทยกับแฟนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยการเดินไปยกมือไหว้ขอบคุณรวมทั้งถ่ายภาพกับแฟนๆ อย่างใกล้ชิดนั่นเอง อย่างไรก็ตามแฟนลูกยางสาวไทย สามารถรับชมการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 โดยในสัปดาห์ที่ 2 ทีมชาติไทยมีโปรแกรมไปแข่งขันที่เมืองบราซิเลีย ประเทศบราซิลระหว่างวันที่ 13 วันที่ 18 มิถุนายน 2566 สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD หรือแอปพลิเคชัน Bugaboo TV